ไม่ติดไม่ติด
ใครจะพูดก่อนนะคะ
จะเอา
อาจารย์ชัชวาล
เทคก่อนไหม สักเทคก่อนไหม
<laughs> ไม่ละค่ะสุดเลยค่ะ <laughs>
ปกติ
เดี๋ยวจะถามอะไรคำถามอะไรฮะ
เอาเทคหนึ่งก่อนเทคหนึ่งก่อน
ก็เพียงแต่ว่าจะให้ท่านได้ พบปะกับ ครูและนักเรียนในเรื่องเกี่ยวกับภารกิจที่ได้มาในวันนี้นะคะ
เป้าหมายวัตถุประสงค์
แล้วก็ คำถามที่สองก็คือ ขอความกรุณาให้ท่านได้ แนะนำแสดงความคิดเห็นค่ะแสดงความคิดเห็นที่เท่าที่ได้เดินติดตามประเมินโรงเรียนนะคะชี้แนะ เพื่อการพัฒนานะคะ ก็จบนะคะ
ชม หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกเข้าสู่รายการพิเศษบุคคลสำคัญพบปะชาวม่วงขาวนะคะค่ะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 13 พฤศจิกายน 2555 โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกได้มีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการผู้มาติดตามและประเมินการบริหารการจัดการของโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะ ค่ะ นักเรียนคะตอนนี้นักเรียนอยู่ในห้อง พร้อมที่จะรับฟังแล้วใช่ไหมคะค่ะลำดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการมาจากสพฐ.นะคะ ค่ะโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านแรกค่ะได้พบปะกับนักเรียนของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครู และนักเรียน ทุกคนครับ ผมเป็น ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่งตั้งให้มาเป็นคณะติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการ ของสำนักงานเขตพื้นที่ แล้วก็มา เยี่ยมโรงเรียนเพื่อ การบริหารจัดการของโรงเรียนในนโยบายสำคัญที่สพฐ.กำหนดนะครับ นโยบายที่เราจะมาติดตามก็เรื่องของระบบประกันคุณภาพการศึกษานะครับ แล้วก็นโยบายเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์พกพาสำหรับการเรียนการสอนนะครับ อันนี้เราจะได้พบกับคณะคุณครู ที่ รายงาน ผลการดำเนินงานตามนโยบายเนี่ย พบว่าโรงเรียนเนี่ยมี ระบบการบริหารจัดการ ที่ดี นะครับ มีคณะครูที่มีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งจากผลการดำเนินงานของโรงเรียนเนี่ยนะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ย เป็น นักเรียนที่มีคุณภาพ ตามเป้าหมายที่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ก็ ขอชื่นชมนะครับกับ ผู้บริหารที่เป็นผู้ที่มี วิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำในการบริหารจัดการ มีคณะครู ที่มีความตั้งใจมีความรู้มีความสามารถ ที่ดำเนินการ จัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนเนี่ย เป็นผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถ ตามมาตรฐานที่ กำหนดได้ แล้วก็มีการจัดสภาพแวดล้อมมีการจัดสภาพแวดล้อม มีจัดสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเนี่ย มีประสบการณ์ ได้แสดงความสามารถได้แสดงออก อย่างเต็มที่ ขอชื่นชม ในการดำเนินงานของ โรงเรียนในการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายนะครับ และทำให้ระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน บ้านสุไหงโก-ลกเนี่ย มีประสิทธิภาพ เพื่อไปสู่การประเมินภายนอก ได้สำเร็จนะผ่านการประเมินภายนอกได้สำเร็จครับผม
ค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติมาติดตาม มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกของเราขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ ก็ขอชื่นชมนะครับที่ ได้มีโอกาสนะเข้ามา ชื่นชมโรงเรียน บ้านโกลกของเรา นะครับความจริงนี่ ผมอยู่ที่อุดรธานี นะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้มา พบปะ พี่น้อง ที่อยู่จังหวัดนราธิวาส ก็ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าสพฐ.หรือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับได้มองเห็นความสำคัญมองเห็นความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษา ก็เลยได้มีโอกาสได้มาติดตาม มาสนับสนุนส่งเสริมดูแล นะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบการจัดการศึกษาที่นราธิวาสนะครับ เมื่อเข้ามาสู่รอบรั้วบริเวณโรงเรียนเรา นะ ก็ ถือว่า โรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่ร่มรื่นน่าอยู่ นะครับสภาพบรรยากาศ ร่มรื่นเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้หรือว่าตัวนักเรียนนะครับ เมื่อเข้ามาสัมผัสแล้ว รู้สึกว่าถ้าหากว่า ทุกโรงนะครับที่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ นะครับ มี ความเป็นอยู่หรือมีระบบการจัดการเรียนรู้แล้วก็มีสถานที่เช่นโรงเรียนเราเนี่ย นะประเทศไทยเราคงจะเจริญก้าวหน้า ยิ่งกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นั้น จากการที่ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ไปพบปะ ชั้นเรียนและก็ห้องเรียนต่างๆนะซึ่งโรงเรียนก็ได้จัดเตรียม การจัดการเรียนรู้โดยเฉพาะในชั้นป.1 ก็เรื่อง tablet tablet ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นสิ่งใหม่ นะที่ทางรัฐบาลทางสพฐ.ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ ICT คาดว่าคงอีก ไม่นานนะครับก็คงจะได้ใช้กันทุกคน นะครับตอนนี้ก็ให้ป.1 ใช้ไปก่อนนะครับ ครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งในปี 2558 เนี่ย ประเทศไทยเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยเฉพาะนักเรียนทุกคนนะครับก็จะเป็นพลเมืองของอาเซียน เพราะนั้นสิ่งสำคัญสิ่งที่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ นะครับ ก็อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่อง ICT นะครับ ICT ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ tablet อะไรต่างๆนักเรียนก็สามารถที่จะสืบค้นหรือเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆนักเรียนต้องมีความรู้ตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ อันที่สองก็คือภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ก็คงจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และรองลงมาก็คือภาษาต่างประเทศภาษาที่สองก็คือภาษาประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นนราธิวาสของเราเนี่ยก็คง จะต้องสื่อสารกับมาเลนะครับภาษามาเลก็ถือว่าเป็นภาษาที่จำเป็นและก็สำคัญ นะที่จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านความรู้นะครับนักเรียนจะต้องมีความรู้ อยู่3ด้านนะครับ ด้านที่1นะเกี่ยวกับเรื่องด้านการเมืองและความมั่นคงทั้ง10ประเทศ นะนักเรียนคงทราบแล้วนะครับว่าไอ้10ประเทศนั้นมีประเทศไหนบ้างของอาเซียนเรา นะครับอันนี้ต้องรู้เขารู้เรานะครับว่า ประเทศไทยเรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วประเทศมาเลล่ะนักเรียนทราบหรือยังครับที่ติดอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่าประเทศบรูไนประเทศสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ นะครับอินโดนีเซียอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทั้ง10ประเทศเนี่ย นะเราต้องศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเรื่องการเมืองและความมั่นคง ในเรื่องที่สองที่นักเรียนจะต้องทราบก็คือเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ นะครับระบบเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าแรงงานนะครับจากต่างประเทศนี้ อาจจะ ไหลลงมาสู่บ้านเราไม่ว่าจะเป็น พม่าก็ดีลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีตอนนี้นี่ นะครับเขามาประกอบอาชีพอยู่บ้านเรา ก็อย่างเช่นครูที่สอนเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับก็มาประกอบอาชีพ นะเป็นครู อยู่บ้านเราเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าเรา มีความรู้ ที่สามารถที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ทุกประเทศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ก็ยังมีอีกมากมาย นะที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กัน และด้านที่3ที่สำคัญ ก็คือด้านสังคมและวัฒนธรรม เพราะว่า10ประเทศนั้นก็มีวัฒนธรรม และสังคมที่แตกต่างกัน การที่เราจะอยู่ร่วมกันเป็นประชาคมเดียวกัน เราก็ จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ สังคมและวัฒนธรรมนะครับเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับ เมื่อเข้ามาโรงเรียนตรงนี้นั้นก็พบว่าคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการจัดการเรียนการสอน และก็คุณภาพของผู้เรียน ก็ทำให้ทราบว่า มีการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะรับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ3จากสมศ.นะครับ ก็ จากการที่ ได้สัมผัส สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะ ก็ขอชื่นชมนะครับว่าสถานศึกษา ได้รับความร่วมมือจาก ครูจากนักเรียน ในการขับเคลื่อนพัฒนาสถานศึกษาเราเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนและคณะครูนะครับ ที่ได้ให้โอกาสได้มาพบปะและก็พูดคุยในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ คุณครูคะ นักเรียนทุกคนก็คงจะได้รับฟังแล้วนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทั้งสองท่าน นะคะได้ให้แง่คิดต่างๆ โดยเฉพาะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ เราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง เราต้องรู้ภาษา เราต้องรู้วัฒนธรรมนะคะ ดังที่คุณครูได้เคยสอนเอาไว้เห็นไหมคะ ความมั่นใจ ความเป็นผู้รู้นะคะ แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวเรานะคะ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของเรา ค่ะ ค่ะ ในนามของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะ ในนามของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโกลก คณะครูและนักเรียนทุกคน ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านดร.เสถียรเที่ยงธรรม ท่านอาจารย์ชัชวาลชัยบุญญานุภาพนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา พร้อมทั้งให้ข้อคิดแนวคิดต่างๆ ในการที่จะพัฒนาโรงเรียนไปสู่เป้าหมาย สู่สากลในอนาคตนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสอีกก็ขอเรียนเชิญท่านทั้งสอง มาเยี่ยมโรงเรียนเราอีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ รายการบุคคลสำคัญพบปะชาวม่วงขาว ก็ต้องขอยุติ การกระจายเสียงเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ